ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ระดมทุกหน่วยงานช่วยกันกำจัดผักตบชวาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเกษมสุวรรณชาติ นายกอบต.เขาเจ้า พร้อมด้วยนายเฉลิมชัยแก้วกระจ่าง รองอบต.เขาเจ้า นายประทีปกินเล็ก เลขาธิการนายก นำสมาชิกอบต.เขาเจ้า ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ สำนักงานชลประทาน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบ และหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันเร่งกำจัดผักตบชวา จอกแหน ที่แพร่ระบาดอย่างหนัก ขีดขวางทางน้ำบริเวณแม่น้ำปราณบุรีหรือคลองเขาเจ้า ระยะทางยาวกว่า สาม กิโลเมตร กินเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ทำให้ชาวบ้านซึ่งประกอบอาชีพชาวประมง ไม่สามารถใช้เรือสัญจรไปมา โดยได้ระดมทั้งกำลังคนและเครื่องจักร เรือแพและรถแบ็คโฮ เข้ามาดำเนินการผลักดันวัชพืช เข้าสู่ริมฝั่งน้ำเพื่อให้รถแบ็คโฮสะดวกต่อการตักไปทิ้งนอกจากนี้ยังใช้ท่อ พี วี ซี และต้นไผ่ทำเป็นแนวกั้นขวางลำน้ำ ดักวัชพืชเป็นระยะระยะเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้ผักตบชวาและวัชพืชต่างๆขยายพื้นที่แพร่กระจายไปในวงกว้าง โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี นายการโพดอกไม้ผู้อำนวยการสำนักงานโครงการชลประทาน นายเดชาเรืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้คอยมาติดตามความคืบหน้าการกำจัดวัชพืชและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นระยะ นายเกษมสุวรรณชาตินายกอบต.เขาเจ้าเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากเกิดสถานการณ์ผักตบชวาจอกและแหนเติบโตการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในแม่น้ำปราณบุรีจนเกรงว่าจะไหลทะลักสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนปราณบุรีจึงได้มอบหมายให้นายเฉลิมชัยแก้วกระจ่างรองนายกอบต.รับผิดชอบนำทีมสอบต.ออกสำรวจพื้นที่การขยายตัวของวัชพืชที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านปรากฏว่าผักตบและจอกแหนมีปริมาณหนาแน่นประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เป็นระยะทางยาวประมาณ สาม กิโลเมตร โดยเริ่มตั้งแต่เหนือสะพานวัดเขาเจ้า ห้าร้อย เมตร และถัดลงไปด้านใต้สะพานประมาณ สองพันห้าร้อย เมตร หรือประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร เนื้อที่โดยรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ตามลำแม่น้ำ ซึ่งเกินความสามารถของทางอบต.เขาเจ้าที่จะกำจัด เนื่องจากต้องใช้เครื่องจักรกลหนักเข้าดำเนินการจัดเก็บ ดังนั้นจึงได้ทำหนังสือรายงานไปถึงนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี เพื่อให้ช่วยประสานทางสำนักงานชลประทาน และทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อหาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ต่อมาทางสำนักวิจัยชลประทานจังหวัดนนทบุรีได้นำโดรนเข้าทำการฉีดพ่นน้ำยาจุลินทรีย์ชีวพันธุ์เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของผักตบและจอกแหน อีกทั้งทางสำนักงานชลประทานที่ สิบสี่ และสำนักปภ.ประจวบคีรีขันธ์ยังได้นำเครื่องจักรเข้ามาดำเนินการร่วมกันจัดเก็บเป็นระยะระยะ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนมิถุนายน รวมระยะเวลาประมาณ สี่ เดือน